สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาไปชมร้านกาแฟเหลียงซาน Coffee Hill เขาค้อ คาเฟ่บนยอดเขา จุดชมทะเลหมอกแห่งใหม่ในเขาค้อ สำหรับที่นี่ไม่อนุญาตให้เอารถยนต์ส่วนตัวขึ้นไปนะคะ เพราะทางลาดชัน ต้องจอดรถในที่จอดรถของทางร้านที่จัดไว้ให้เท่านั้นค่ะ เพราะทางร้านมีบริการรถรับส่งบนยอดเขา โดยการซื้อคูปองท่านละ 100 บาท จะได้คูปอง 1 ใบ เพื่อนำมาแลกซื้อเครื่องดื่มได้ 1 แก้ว สำหรับเด็กขึ้นฟรีนะคะ เหลียงซาน Coffee Hill เขาค้อเพชรบูรณ์ เป็นคาเฟ่เปิดใหม่ล่าสุดในเขาค้อ ทำเลที่ตั้ง อยู่บนยอดเขาติดกับถนนหมายเลข 12 หล่มสักพิษณุโลก ซึ่งห่างจากแยกแคมป์สนมุ่งหน้าไปทางพิษณุโลกประมาณ 7 กิโลเมตร ยามเช้าชมพระอาทิตย์ขึ้นและทะเลหมอกฝั่งด้านผาตัด ส่วนยามเย็นสามารถชมพระอาทิตย์ตกจากระเบียงฝั่งทุ่งแสลงหลวงค่ะ บรรยากาศภายในร้าน เป็นร้านใหญ่กว้างขวาง แต่งร้านสไตล์ตำนานของเมืองจีน เน้นสีแดงและสีทอง ซึ่งเป็นสีมงคล สามารถมองเห็นวิว 360 องศา อากาศเย็นสบาย มีจุดให้มาเดินเล่นและถ่ายรูปมากมาย เหมาะสำหรับนั่งจิบกาแฟ พักผ่อนชมวิว และทานอาหารค่ะ ตอนนี้ทางร้านให้บริการเฉพาะร้านกาแฟ มีเค้กและเบเกอรี่ต่างๆไว้บริการ ส่วนบริการด้านอาหาร ทางร้านยังไม่พร้อมให้บริการนะคะ แต่จะเปิดเร็วๆนี้ เพื่อให้จองอาหาร 20 โต๊ะต่อวัน ให้นั่งรับประทานอาหารและชมบรรยากาศค่ะ ร้านเปิดเวลา 7 โมงเช้าถึง 1 ทุ่ม แต่จะให้ขึ้นชมบรรยากาศบนยอดเขาได้ตั้งแต่เวลา 6 โมงเช้าเป็นต้นไปค่ะ อีกด้านของร้านจะเป็นระเบียงไม้ที่ยื่นออกไปริมเขา สามารถมองเห็นวิวของผาตัด และผาซ่อนแก้วในยามเช้า เป็นภาพที่สวยงาม เหมือนนั่งอยู่ในเทพนิยายเลยค่ะ ดินแดนแห่งธรรมชาติ บนยอดเขาเหลียงซาน พร้อมระเบียงชมวิวที่สามารถนั่งจิบเครื่องดื่ม ดื่มด่ำกับวิวอันสวยงามที่อยู่ตรงหน้า ถ้าชอบยังไงก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะคะ